หนึ่งนิสัยที่ทำให้เทรดเดอร์ขาดทุนตลอดชีวิตค่ะ ใครที่เทรดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเทรดได้ได้เสียเสียนะคะ มีกำไรแล้วก็มีขาดทุนบ้างนะคะ หนึ่งนิสัยเลยที่เป็นคล้ายๆกันนะคะ ก็คือการคันมือค่ะ หรือว่าการเข้าเทรดระหว่างทางนะคะ ตอนเช้าเนี่ยวางแผนไว้เป็นอย่างดีว่าจะเข้าจุดนั้นจุดนี้ แต่พอระหว่างวันกดดูกราฟบ่อยเข้าบ่อยเข้าจ้องกราฟตลอดเวลารู้สึกว่าจุดไหนก็สวยไปหมด รู้สึกว่าจุดนี้ก็น่าจะทำกำไรได้นะ แบบนี้ถือว่าผิดเลยนะคะ เรียกว่าไม่มีวินัยในการเทรดค่ะ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือ ยึดแผนของเราไว้และอันที่2ค่ะ พยายามไม่จ้องกราฟตลอดทั้งวันนะคะ ติดตั้งแอป Alert ไว้เลยนะคะ มันจะมีแอปหนึ่งค่ะที่เอาไว้ใช้เตือนเรานะคะ เวลาที่ราคาใกล้ถึงราคาที่เรากำหนดไว้ ก็สามารถใช้แอปนี้นะคะ ในการแจ้งเตือนราคานั้นได้ค่ะ แล้วเราค่อยเปิดดูตอนนั้นก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะจะทำให้เราเทรดแบบมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็ทำกำไรได้ตลอดค่ะ ส่วนใครอยากรู้ว่าแอปไหนติดตามต่อในคลิปหน้าได้นะคะ